มุกดาหารบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าคึกคัก มุกดาหาร เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนจากหลายจังหวัดในเขตพื้นที่จำนวนมากต่างทยอยเดินทางมาแสดงตนขอใช้สิทธิออกเสียงในหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ตามที่ตนมีรายชื่อ ซึ่งได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อน เริ่มเปิดหีบเลือกตั้ง แปดนาฬิกาในบริเวณสถานที่ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสณที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหารเขตเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณพื้นที่หอประชุมอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารได้มีประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดจากทุกภูมิภาคทั้งในเขตภาคเหนือใต้อีสานและภาคกลางต่างได้เดินทางมานั่งรออยู่ภายในเต็นท์บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งนอกเขตโดยต่างได้นำเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนหรือเอกสารที่ทางหน่วยงานราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายและหมายเลขประจำตัว สิบสาม หลักติดอยู่มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ขอทำการตรวจสอบรายชื่อและลำดับผู้มีสิทธิ์เพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าแสดงตนขอรับบัตร ตราลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง และทันทีเมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกา กรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งได้ทำการเปิดหีบลงคะแนนเสียงโดยมีประชาชนที่มารอแต่เช้าต่างได้เดินมาเข้าคิวต่อแถวยาวเหยียดเพื่อเข้าแสดงตนขอรับบัตรลงคะแนนเสียงจากเจ้าหน้าที่ก่อนจะนำไปลงคะแนนภายในคูหาโดยสถานที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหารที่หอประชุมอำเภอเมืองแห่งนี้นับเป็นจุดลงคะแนนเสียงที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดซึ่งตั้งแต่เช้าของวันนี้บรรยากาศการลงคะแนนเสียงก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยแต่ละหน่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ใหญ่คอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยอำนวยความสะดวกในการค้นหาลำดับเลขที่และรายชื่อให้แก่ประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง นายจักรินทร์ชาลีพุทธาพงศ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าสำหรับสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งในจังหวัดมุกดาหารจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแห่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้ทำการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งไว้ในเขตที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คนในส่วนเป็นคนจังหวัดมุกดาหารขอลงคะแนนวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนส่วนเขตเลือกตั้งที่สองการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนในส่วนเป็นคนจังหวัดมุกดาหารขอลงคะแนนวันนี้ สามสิบเอ็ด คน ไกรสมุทรนามโพไทยรายงานจากมุกดาหาร
มุกดาหาร เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับมีผู้มาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ท่านนะครับจากจังหวัดต่างๆเขตต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในในเขตก็คือคนมุกดาหารแต่เลือกตั้งวันที่ สิบสี่ มาได้มาขอลงคะแนนก่อนในวันนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ส่วนเขตเลือกตั้งที่สองนั้นนะครับมีผู้มาขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้งนะครับจำนวนทั้งสิ้นก็ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็มีผู้มาขอลงคะแนนใช้สิทธิ์ในเขตเลือกตั้ง สามสิบเอ็ด คน ขณะนี้นะครับทั้งเขตหนึ่งเขตสองมีการเปิดลงคะแนนแล้วตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับซึ่งการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเองก็จะเป็นเวลาเหมือนกันกับเลือกตั้งปกติก็คือตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอันนี้เป็นช่วงการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดนะครับบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วเราจะใส่ซองแล้วส่งให้ไปรษณีย์เพื่อส่งกลับไปนับคะแนนที่เขตเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์แต่ละท่านนะครับไม่ได้เก็บไว้ที่มุกดาหารนะครับ